ทุกคนค่ะวันนี้ก็จะมาแต่งหน้าลุคนี้เลยค่ะ จะเป็นลุคโทนส้มนะคะ ซึ่งกวางก็ยังคิดชื่อลุคให้น้องไม่ออกเหมือนกัน แต่ว่าแต่งออกมาแล้วมันก็จะละมุนแบบนี้ แล้วก็ match กับชุดที่มันแบบเป็นสีสันแบบนี้คือกวางจะไปถ่ายรูปที่บางแสนค่ะวันนี้ก็เลยแบบอยากให้มันดูแบบว่าท้าแดดท้าลมท้าใจให้มันดู summer ซัมใจนิดนึงแม้ตอนนี้คือข้างนอกฝนจะตกแล้วนะคะ อยากรู้ว่าแต่งยังไงไปดูในคลิปกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็จะเริ่มจากการลงสกินแคร์ก่อนค่ะ ตอนเช้าเนี่ยกวางจะลงสกินแคร์แบบไม่เยอะทุกคนคือลงแบบน้อยมาก เพราะว่ากวางรู้สึกว่าถ้าเกิดกวางอะลงเยอะเกินไปใช่ปะกวางจะหนักหน้า ก็จะลงแค่ตัว2ตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ ลง makeup เลย ต่อมานะคะก็จะเป็นใต้ตานะคะ จริงๆใต้ตากวางก็ยังไม่ค้นพบเจอแบบตัวที่มันแบบดีๆ แล้วก็โดนใจนะ ใครมีตัวเด็ดๆนะคะ ช่วยบอกทีเพราะว่าตอนนี้คือแบบหมีแพนด้าแล้ว หมีแพนด้าเขาว่าน่ารักก็จริงแต่ว่าไม่อยากเป็นหมีแพนด้าจ้า เสร็จเรียบร้อยกวางจะลงเป็นกันแดดค่ะทุกคนกันแดดของกวางกวางใช้เป็นของ Anessa ค่ะ คือใช้แต่ตัวนี้อ่ะช่วงเนี้ยซื้อตุนไว้เยอะมากเพราะรู้สึกว่าเป็นตัวที่ใช้แล้วถูกจริต รู้สึกว่ามันไม่ค่อยหนักหน้าด้วยค่ะ ก็จะทาไปเลยเยอะๆเลย ก็จะได้หน้าแบบฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มลงเมคอัพกันละค่ะ เมื่อสักครู่นะคะกวางลงตัวนี้ไปแล้วฉันลืมกดอัดแก ต่อมานะคะรอให้น้องบอกว่าแห้งแบบว่าซึมเข้าผิวนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวกวางก็จะมาลงเป็น cushion นะคะแล้วก็เริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะ cushion วันนี้ที่กวางเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นของจองแซมุนนะคะก็ไม่รู้ว่ารุ่นนี้มันเก่ามากหรือยังแต่ว่ากวางใช้น้องมาตลอดเลยนะแต่กวางแอบเห็นว่าเขาก็มีรุ่นใหม่ยังไม่เคยลองเหมือนกันแต่ว่าจะไปลอง อันนี้จะเป็นสี N1 นะคะ สี Ivory ค่ะ วิธีการทา cushion ของกวางนะคะ ก็คือจะ tap ตรงนี้เสร็จใช่ไหมกวางก็จะมา tap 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 น้องเนี่ย warm อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยลงที่หน้า ข้างที่ทาแล้วกับข้างที่ยังไม่ทานะคะ มันก็จะมีความเนียนขึ้นแบบนี้ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทาคอนซีลเลอร์ค่ะทุกคน กวางใช้เป็นของตัวเดิมเลยของ Hourglass นะคะ เป็นเบอร์สี Cotton Venice ค่ะ ก็จะทาไปใต้ตา แล้วกวางก็จะรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้น้องเขาเซ็ตตัวก่อนแล้วก็ค่อยเริ่มเกลี่ยค่ะ น้องเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะกวางก็เกลี่ยเลย คือกวางจะไม่ได้ทิ้งไว้นานมากนะทุกคน เพราะว่าทิ้งนานมากก็กลัวน้องจะแห้งเกินไป แล้วมันก็จะเกลี่ยยาก ต่อไปนะคะกวางก็จะเขียนคิ้วค่ะทุกคนก็ใช้เป็นของ Anastasia นะคะ เบอร์ 01 โลโก้หายไปแล้ว แล้วคือน้องไม่หมดสักทีอะใช้ได้แบบนานมาก ใช้เป็นแบบ2สีเนี้ยค่ะ ผสมกัน แล้วก็วาดไปตามโครงคิ้วเลย อันนี้กวางเพิ่งไปแว็กมานะคะกวางก็ทำที่แบบ Anastasia นี่แหละ ชอบมาก เขาทำทรงคิ้วสวยอะ ก็จะได้ประมาณนี้กวางก็จะมาใช้เป็นตัวมาสคาร่าคิ้วนะคะของ Pictory ค่ะ 404 ค่ะ Natural Brow ก็จะปัดทับน้องไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้คิ้วที่แบบละมุนแบบนี้เลยเห็นไหมว่ามันจะแบบทำให้เราหน้า soft ลง ต่อมานะคะกวางจะมาเริ่มที่งานตากันต่อเลยค่ะก็จะใช้เป็นของโรแมนต์นะคะ ซึ่งเธอฉันใช้ตลับนี้แบบใช้จริงใช้จังอะก็ดูจากสภาพน้อง อันนี้จะเป็นเบอร์ 02 นะคะ คิดว่ายังไงก็จะซื้อซ้ำแน่นอน เพราะว่าค่อนข้างชอบ glitter เขาอะมันเข้ากับลุคการแต่งหน้าของกวางได้แบบหลายลุคมาก ตอนแรกนะคะกวางก็จะใช้เป็นตัวสีนี้ เป็นสีพื้น ก็ทาไปให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ ทั้งล่างและบนให้มันทั่วๆเลย สีที่2นะคะก็จะใช้เป็นตลับนี้ เป็นของ T Concept ค่ะ สี Beach Milk ค่ะ ใช้จริงแค่ไหนเธอมันหายไปแล้ว2หลุม 3 หลุมมาจะหมดแล้ว วันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ซื้อซ้ำเหมือนกัน อ่ะสีแรกนะคะที่กวางใช้ก็จะเป็นโทนส้มๆนี่แหละค่ะ ก็จะทาไปที่แบบบริเวณเปลือกตานะคะ ก็ทาแค่ครึ่งนี้ แค่นี้ เห็นไหมสีน่ารักมากเธอ ตรงนี้นะคะทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะเราจะขอแต้มเพิ่มนะคะที่สีชมพูหลุมนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้น้องมันมีความแบบส้มเกินไป อยากจะให้มันแบบอมชมพูนิดนึงจะได้ตัดกับแก้มแล้วก็ลิปสติกด้วย ก็จะทาผสมไปนะคะ บริเวณเปลือกตามันก็เลย ต่อด้วยสีนี้ ชมพูเป็นชมพูแบบชมพูเข้มอะ <laughs> เรียกไม่ถูกนี่นะคะ ขึ้นไปข้างบนตรงเบ้าตาเนาะ ถ้าใครอยากให้แบบว่าตาดูแบบยาวขึ้นใช่ไหม ก็ให้วิงขึ้นไปนิดนึง เหมือนกรีดอายไลเนอร์ฟึบขึ้นไปแล้วก็ปัดเข้า มันจะทำให้ตาเราอะยาวขึ้น ให้เทียบดูเห็นไหม เรารู้สึกว่าแต่งไปแต่งมา มันกลายเป็นแบบออกแนวชมพูแล้ว เอ๊ะ ฉันก็งงนะ ฉันจิ้มอะไรลงไปเนี่ย เหมือนบ้างไม่เหมือนบ้าง มันก็มีเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละเนาะ หาสีโทนส้มดึงน้องกลับมา เป็น palette นี้นะคะของตัว Romance นะคะ เป็น palette แรกเลย จิ้มปึ๊บ ตรงหัวตา ให้ตามันดูสว่างขึ้น ตรงกลางตานิดนึง ฟึบฟึบ ทุกคนกวางรู้สึกว่าตากวางมันเริ่มจะไม่ส้มแล้ว มันเริ่มจะหลุดเล็บแล้ว กวางขอเติมสีส้มนะคะ ของตัว T Concept เพิ่มเข้าไปนิดนึง ข้างหลังตรงนี้ คือฉันจะทำยังไงก็ได้ให้หน้าฉันกลับมาเป็นสีส้มเหมือนเดิม ฉันพยายามแล้วแก ได้ประมาณนี้แหละ ค่ะ ก่อนที่จะไปกรีดตาแล้วก็ดัดขนตานะคะ กวางขอมาแก้มก่อนละกันเนาะ ใช้เป็นตัว Bobbi Brown นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี Fresh Melon ค่ะ warm น้องนิดนึง แล้วก็เอามาลงที่แก้มเลยค่ะ เธอมันจะมีความแบบว่าทำให้หน้ามันดูสุขภาพดีขึ้น ลุคนี้นะคะ ตัวแก้มเขาจะพาดมาบนจมูกแบบฟึบแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวกวางจะพาดตามเขาเลย แบบนี้ ต่อไปนะคะก็จะมาลงเป็น blush on แบบฝุ่นนะคะทุกคนก็จะใช้เป็นของ Bobbi Brown สี Busted Peach อาจจะต้องขออภัยด้วย <laughs> ข้างในก็จะแบบนี้ มันก็จะมีเป็นโทนแบบเหมือนประมาณเป็นไฮไลท์อยู่ด้วยค่ะ มันก็จะผสมผสมกันเลย3สีเคาะนิดนึงแล้วก็ปัดลงไปเลย ก็จะปัดทับตามแนวที่กวางได้ใช้ตัวครีมลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สีสวยมาก ขั้นตอนต่อไปนะคะกวางจะใช้เป็นตัวของ Can Make นะคะ สีเบอร์ 05 ค่ะ ส่วนตัวถ้าเกิดว่าเป็นบริเวณจมูกค่ะกวางจะชอบใช้เป็นโทนน้ำตาลเทาๆแบบเนี้ยมากกว่าที่มันเป็นโทนน้ำตาลส้มๆหรือว่าน้ำตาลแดง ต่อไปจะเป็น contour กรอบหน้านะคะกวางจะใช้เป็นของ The Balm นี่เลยค่ะ จะเป็นตลับนี้กวางไม่แน่ใจว่ามันมีสีหรือเปล่านะ หรือว่าอันนี้คือสีเขาหรือเปล่าบอนเซ่เนี่ย ต่อมานะคะก็จะมาทาลิปสติกนะคะ สี Dashing นะคะ จะเป็นสีเบอร์307 ของ Tom Ford ค่ะ แต่ก็จะไม่ทาให้น้องเข้มขนาดนี้นะทุกคน เราก็จะเกลี่ยด้วยแปรง เรียบร้อยแล้วนะคะกวางก็จะเอาตัว Bobbi Brown ตัวนี้ค่ะ ที่เป็นตัวครีม blush มาทาทับบนปากนะคะ ผสมกันแล้วสวยมากทุกคนดูดิ นี่เลยค่ะ finish ปากกวางก็คือสวยมาก ต่อไปงานตานะคะ กวางใช้เป็นดินสอเขียนตาเป็นอายไลเนอร์เนาะเนื้อครีม ขอเป็นอายไลเนอร์เนื้อเจลเขียนทับละกัน เพราะว่าโดยส่วนตัวนะเป็นคนเขียนสีน้ำตาลไม่ค่อยรอดอะและเดี๋ยวเราจะเขียน inliner ด้วยสีน้ำตาลทับไปละกันนะคะ ก็เขียนทับเส้นที่กวางทำเมื่อกี้ไปเลย เสร็จแล้วนะคะก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตากันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะกวางจะใช้เป็นตัวอุปกรณ์ 2 อย่างในการทำขนตาวันนี้นะคะ ก็คือตัวมาสคาร่าเขียวนะคะ แล้วก็ที่จับช่อขนตาวันนี้จะจับช่อขนตากัน เป็นเทคนิคส่วนตัวเนาะซึ่งกวางไม่รู้ว่าคนอื่นอ่ะเขาทำยังไงนะคะ แต่ของกวางอ่ะก็จะใช้วิธีการปัดขนตาแบบปกติไปก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กวางก็จะเอาตัวเนื้อมาสคาร่ากับตัวที่หนีบนะคะ จิ้มเนื้อมาสคาร่านิดนึงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆจับทีละช่อ ก็จะเริ่มจากหัวตาก่อน แต่รูดเบาๆนะ ถ้าเกิดว่ารูดแรงเกินไปอะขนตาอาจจะหลุดได้ หนีบเข้าไปเสร็จปุ๊บ รูดขึ้น เห็นไหม มันจะได้แบบเป็นช่อเล็กๆ นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วหนึ่งข้าง สวยจึ้งมาก โอเค เดี๋ยวกวางขอไปจัดการอีกหนึ่งข้างให้เสร็จเรียบร้อยกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อันนี้คือตาที่กวางแบบจับช่อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปัดขนตาล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อกันที่การปัดไฮไลท์นะคะ กวางจะใช้เป็นของตัวน้อง Hourglass น้องแมงกะพรุน ใช้เป็นตัวไฮไลท์น้องนะคะ ปัดไปเลยค่ะที่บริเวณปลายจมูกแบบนี้ บริเวณคางข้างล่างแบบนี้ โหนกแก้ม สองข้าง ก็จะได้หน้าที่พุ่งขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็ขอปัดแป้งนะคะ เวลาออกไปถ่ายรูปหรือออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ ผมบริเวณหน้าผากกวางมันชอบหนึบ ก็จะใช้เป็นสองสีนี้ในการเป็นแป้งเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ลุคแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนเหมือนไหม ตั้งใจให้เหมือนที่สุดนะคะ ก็ใช้เครื่องสำอางที่แบบที่เรามีนี่แหละ เอามาเทียบแล้วก็ให้มันแบบใกล้เคียงมากที่สุดก็คิดว่าเฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ เอาดีๆ ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะกวางจะพยายามหาลุคแบบน่ารักน่ารักเอามาแต่งให้มันง่ายขึ้นให้ทุกคนเนี่ยสามารถแต่งตามได้ง่าย ๆ แบบคลิปนี้เลยค่ะ คลิปนี้ต้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะ บ๊ายบาย